ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่างควบคุมอุณหภูมิหรือ water bath นะครับ โดยเราจะใช้หลักการในการต้มน้ำให้เกิดไอเมื่อปิดฝาสนิทจะทำให้อุณหภูมิภายในหม้อคงที่นะครับ โดยน้ำจะพาจะเป็นตัวนำพาความร้อนผ่านตัวอย่างทำให้ตัวอย่างได้รับความร้อนอย่างทั่วถึงครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใช้งานเครื่อง water bath นะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะต้องเสียบปลั๊กนะครับ จากนั้นเปิดสวิตช์หน้าเครื่องครับ หน้าเครื่องจะแสดงไฟนะครับ แล้วก็หน้าจอหน้าจอตัวเลขก็จะแสดงแสดงอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ ก็คืออุณหภูมิที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศานะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับ ซึ่งจะผมจะขออนุญาตเซตไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศานะครับ เราก็สามารถกดปุ่มเลื่อนลงได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือ สามสิบเจ็ด องศา เมื่ออุณหภูมิถึงที่ สามสิบเจ็ด องศา ไฟสีแดงจะสว่างขึ้นครับ จากนั้นนะครับ เปิดฝาโดยจับด้ามจับที่ด้านข้างของฝานะครับ จากนั้นนำตัวอย่างนะครับ ไปบ่มในหม้อนะครับ จากนั้นทำการปิดฝา เมื่อปิดฝาสนิทนะครับ อุณหภูมิไอน้ำก็จะทำให้อุณหภูมิภายในหม้อคงที่นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือน้ำกลั่นน้ำที่ใช้ในหม้อนะครับ จะต้องเป็นน้ำจะต้องเป็นน้ำกลั่นนะครับ ข้อควรระวังนะครับ หนึ่ง หากเราใช้อุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับ เราไม่ควรเอาหน้าเข้าไปในเครื่องในเวลาที่เราเปิดฝาหม้อ เนื่องจากจะทำให้ไอร้อนปะทะเข้ากับหน้าทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ สอง ไม่สัมผัสฝาเครื่องในขณะที่เครื่องมีอุณหภูมิสูง สาม ปริมาณน้ำกลั่นที่เติมไปในหม้อจะต้องอยู่ในปริมาณครึ่งของ water bath นะครับ สี่ เมื่อน้ำภายในหม้อมีสกปรกควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกครั้งครับสำหรับขั้นตอนการใช้อ่างควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆมีความสงสัยหรือข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถถามได้ที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ